ฮึบ โอเค ตายหนึ่ง โอ้โดนจับในบ้านไปซะสวัสดีเพื่อนคุณทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเรามาเล่น Lauriel ใน rank Supreme นั่นเองนะครับผมอ่ามาแบบ solo rank เอ่ยมาดูกันว่าคนที่ไม่ค่อยช่ำ main mage จะเล่น Lauriel ได้ไหมนะฮะสำหรับ Lauriel skin ไทยเรามาดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าว่าสวยหรือไม่สวยนะฮะแต่ท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นกันไปหมดแล้วนะครับในช่องอื่นๆนะฮะผมก็มารีวิวช้าหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไปกับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน และมี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพเท่านั้น มาครับวันนี้นะครับผมจะเล่นเป็น อ่า ผมคิดว่าผมจะเล่น full tank อ่ะ เออ Lauriel full tank no no damage อ่ะ เออ ทอย แล้วก็อะไรอีก อ่า full tank full tank ทอย อ่าอ่าอ่ามีอะไรอีก ล็อกคิว
เทพีของพวก
<laughs> มีมีอะไรอีกเกาะสะท้อน <laughs> มีอะไรอีกเกาะไฟ เกาะไฟได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เกาะไฟไม่ได้ ไกอาไป นี่ ผมจะเล่น Lauriel full tank นะฮะแต่ว่าผมจะออกรองเท้าลูกคูดาวอ่ะออกรองเท้าลูกคูดาวก่อน มาดูกันนะครับว่า Lauriel full tank จะโหดไหมนะครับผมอ่า โคตรเกรียน มาเกียนใน rank Supreme นะมาเกียนใน rank Supreme มามานี่มานี่มานี่ผมจะไม่ตายง่ายๆนะครับ อย่างนี้ผมต้องออกลองเอ้ย รองเท้ากันซีซีไปเลย ยังไง cooldown ก็ตันสี่สิบนะฮะ มันไล่อะไรขนาดนั้นวะ เอาดิงัดเข้าไป ฮิวแล้วไงฮิวแล้วไงฮิวแล้วไง ฮิวแล้วไง ฮิวแล้วไง slow slow แล้วเอือเออ flicker โอเคแล้วเลนกลางผมเสียไปแล้วผมต้องมาเอาเลน เขาเรียกว่าอะไรนะเลนมังกร จะได้แบบไม่กลัวอะไรนะฮะเพราะว่าเราจะเล่นสายแทงค์ เอาแล้วไปออกรองเท้าแล้ว cooldown ไม่เป็นไร ผมเป็นแนะนำไว้ไงอืม ว่าผมต้องเดินคู่กับลม
ปีกของข้า
ใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อน เอาแบบมัน burst ไม่ตายอะไรอย่างนี้เนาะ เราเรียก full tank ลำลำแบบ no damage no damage เพราะว่าเรามีทูเลนเล่นเวทไงอ่ะ เราเล่นแทงไปดิรออะไรอ่ะ
เทวีรำ
หนีก่อน
ย้ายกายา
เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรขนาดนี้เนี่ย อะไรขนาดนี้เนี่ย อะไรเนี่ย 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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
รำไร
เฮ้ยเฮ้ย
ย้ายกายา
เฮ้ยยิงยิงสวยสวย ฮึบ โอเค รำตึงรำทั้งวันรำแบบ no damage เฮ้ยเฮ้ยโดนแปะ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 กลับบ้านละ นี่เลยครับ ออกแต่ลด cooldown ครับผม เดอะเอจีแล้วก็อะไรนะทอยทอยแล้วก็อะไรฟอสเขตด้วยไหมจะได้ตี slow ด้วยไงตีธรรมดา slow ฟุบฟับฟุบฟับเออฟอสเขตด้วยดีกว่าไป ผมว่าล็อกคิวอย่าพึ่งดีกว่าผมว่าแบบฟอสเขตแล้วก็แบบ ล็อกคิวอะไรอย่างงี้ดีกว่านะเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้น่าจะพอไหวพอไหว เฮ้ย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 ฝังปุ๊บตายผมว่าตายละโดดขึ้นมาตายนั่นไงผมว่าตาย เฮ้ยอันนั้นนั่นนี่นั่น ป่วน
จันทราลาลับดับอุสา
ป่วนก่อน ป่วนที่สุด
โบยบิน
<laughs> ป่วน
ดุจปักษา
ความช้า ความช้าเอาลากไปแล้วแล้วคีบก็รีแล้วคีบก็รี อ่าเราได้ด้วยเอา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 
ชีวา
เดี๋ยวสโลชั้นซี โอ้ยแล้วคีบหายหมดเลยไม่ทันคีบละจบละจนละ ป่วนครับป่วนป่วน จับสิ จับฉันสิ จับฉันสิ เฮ้ยมัน มันย่ำไม่โดนเอ้ยเอ้ยโดนจับแล้วฝังฝังฝัง ไม่ฝังว่ะมันไม่มีฝังนี่ว่ะลืม
An enemy has been defeated. สิ้นชีวา
เฮ้ยด้านล่างไปได้มูราดมานะสำหรับตูริน โอเคเราเน้นแบบ stack ระเบิดพอเนาะเน้น stack ระเบิด full tank ตึงๆในการ solo rank supreme ท่านี้ cooldown เท่าไหร่แล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปครับผมไปไปไป เล่นล่างเราได้แล้วเนี่ยเกมนี้ชิลแล้ว เกมนี้ชิลแล้ว <laughs> แซลมอนเป็นไร อ้าว ไม่มี flicker ใช่ไหมไม่มี flicker ไม่มี flicker อ่าอ่าครึ่งหลอดครึ่งหลอด ไปละผมไปละผมไปละ <laughs> นี่ ulti สวยมาก ดักดัก เน้นบนได้นี่ mage มันเจ็บ mage มันโดนผมกด เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหกระจุย ไม่ต้องมีนะมั้งเราเลี้ยว แพนด้าแพนดู
เทวีรำไร ย้ายกายา
เฮ้ย เดอะจีทรอยใช่ไหม
เทพีของพวกเจ้าอยู่นี่แล้ว
เคลียร์ผมไปทันไหมเนี่ยไม่ทันโอเคเอาเลสเอาเลสเอาเลส
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค เฮ้ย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 อะไรเนี่ย โอเค ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น อย่างอย่างมันจับไปแล้ว มันจับไปแล้ว
ระวัง Dark Slayer
แล้วก็ลำแม่ง แล้วก็ แล้วก็ลำแม่ง ลำแม่ง ลำแม่ง ลำหลบ ลำหลบ เฮ้ยได้ไหมเนี่ย ผมมาแล้ว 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 โอ้โหโดนย่ำกระหม่อม ไปแล้ว ไปแล้ว รอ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  ถึกมาก ถึกมาก นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวต่อไปทอยไง ทอยเลย กันเวท เอ๊ะ กันเวทเหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไร ทอยอะไร ฟอสเคป
ปีกของข้าจักทำลายทุกสิ่ง
ฟอสเคปก่อนนะ ฟอสเคปก่อน เพราะว่าเวทมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เอ๊ะ หรือว่าทอย ไม่รู้ว่าฟอสเคป ผมว่าฟอสเคปก่อน มันถูกกว่า มันถูกกว่า เอาไว้ slow ไว้ slow ต้นเกม ทำซีซีเพื่อน แบบ skill ตี skill ตีอะไรอย่างนี้ โหด้านล่าง ด้านล่างผมต้องไปเนี่ย กำลังไป กำลังไปเพื่อน
กำลังไปช่วย
ใครเล่นลอเรียวไม่ไหว โดน burst เร็วๆ นี่เลยผมแนะนำเลยสายแทง อึ๊บ สายแทงครับ สายแทง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้า โดน shutdown เอ้า ตายหนึ่ง slow เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ลำต่อ ต่อเนื่อง
เทวีรำไรย้ายกาย
ลำต่อเนื่อง ลำต่อเนื่อง อ๋อ ไม่มีใครสนใจผมเลย โอ้ โดนจับในบ้าน ไปซะ ผมยังไม่ตาย ผมยังรีบรีบพัก ไปแล้ว ไปแล้ว ยาว มันจับผมแล้วผมโดนป้อมตีไง อารัมก็โดนตีไปด้วยไง เป็นไงครับสายแท้ง โคตรตึงเลยครับ แท้งล้วนครับ แท้งล้วน
สังเวยพลังแด่ข้า
อย่างนี้ได้ฟลอสเคปแล้วก็ออกนี่ไหมเด้งเลือด หมัดไหมหรือว่าอะไรล็อกชิวไป ท่านผู้ชมจะได้เห็นเราเรียกออกล็อกชิวยื้อไฟ ท่านผู้ชมจะได้เห็น
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Has been defeated. An enemy has been defeated.
หาจังหวะลำ หาจังหวะลำหาจังหวะลำ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้
Triple
สายแท้งมันดีอย่างนี้นี่เองมันยื้อไฟเพื่อนจนเพื่อนมาเติมทันอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ฟอสเคปต่อไปอะไรต่อไปท่านผู้ชมคิดว่าผมจะเอาอะไรนี่ล็อกคิวเราค่อยทอยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทอย คือแบบมูราดต้องออกจอกกรอบแบบหลายๆชิ้นน่ะถึงจะสับผมเข้าอ่ะผมบอกเลย บอกไว้ก่อนนะฮะจังหวะนี้ นี่ไง อะไรจะมาจับผมผมไม่ให้ไม่ให้จับ ตังละห้าพันกว่า ตังละห้าพันกว่า นี่ไงฟอสเคสโล นี่ไงหลบ เวลา dash skill สองพยายาม dash ให้โดน creep หรือ dash ให้โดนอะไรก็ได้ ไปแล้วผมไปละไปละ เฮ้ยเฮ้ย ยังเล่นไม่ได้ยังเล่นไม่ได้ยังเล่นไม่ได้ตรงนี้ยังเล่นไม่ได้ปาหนึ่งไปก่อนหนึ่งไปก่อน เฮ้ยฝังแล้วฝังแล้ว
An ally has been defeated.
ผมต้องลำว่ะ โอ้ไม่รอด <laughs> มันเยอะเกินอุ้ยผมโดนเวทแรงว่ะท่านผู้ชมอันนั้นเขาเรียกว่าห้าวนะเมื่อกี้ อืมผมว่าล็อกคิวน่าจะยื้อได้เมื่อกี้ถ้าผมกดล็อกคิวปึ๊บกด flicker หลบปั๊บ ผมว่ารอด ล็อกคิวแล้วก็ทอยนี่ไงเป็นไง โอ้
นี้ใครจะมง
Holy Dragon has been defeated.
เฮ้ยฝังอึ๊บ ผมรอด damage เต็มๆเลยว่ะ แต่ยังรอดอยู่ว่ะเฮ้ยโอ้ลมตายตัวเดียว โอ้ทำไมบวกกันนัวขนาดนี้อะ บวกกันนัวมากเมื่อกี้แบบอือ
Ally has been defeated.
เฮ้ยตายเลยนะ อ่ะจบเลยเนี่ยเฮ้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 ย อุ้ย ตายเลยจบเลยนะฮะเกมนี้แบบรวดเร็วนะฮะนี่สายแทง เรียบร้อยสายแทงผม มันจบเร็วไปไหมเนี่ยมันจบเร็วไปนะผมว่าแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เป็นไงฮะเราเลือกสายแทงผมได้โชว์นิดหน่อยไฟเดียวคือจบเร็วมากไม่ได้ของเต็มด้วย <laughs> นี่คะแนนอันดับสอง ไปเล่นกันได้นะฮะสำหรับเราจะใส่แทงแล้วดู damage ผมด้วย damage ผมดูลำทั้งวันนี่ยังไม่ได้ล็อกชิลเลยนะนี่ถ้าได้ล็อกชิลนะบอกเลยว่าตึงจะจัดนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนี้ก็ bye bye